สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง baonoiakha เช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งอันน่ะ สวนหนางมันที่เฮาไปขายนางคนจีนเขาเนาะ ว่าเป็นแนวใดหั้นนะ เฮาสิพาไปเบิ่งเนาะ จักหน่อยก็สิไปฮอดอยู่ไฮ่ แล้วก็แบกไปเก็บเอาหมากอันน่ะ หนางมันหั้นนะ โลละ 9,000 กีบซื่อๆ เนาะ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ จักหน่อยเป็นแนวใดก็ติดตามรับชมไปยาวๆ เนาะ จักหน่อยไปฮอดสวนมันแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าหมากมันเป็นแนวใดหั้นนะเนาะ ไปเนาะ กำลังเดินทางไปนางแม่เนาะ ผ่านแม่น้ำนี่ไปเนาะ แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในบ้านโพนสว่างเฮาก็ส่ำนี้แหละเนาะ บ่ใหญ่เนาะ นี่มีแต่ส่ำนี้แหละ นี่บ่ได้กินปูปลาอิหยังเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะ เพราะว่ามีแม่น้ำมันน้อยเนาะ ตัวปลาขึ้นมาก็มีแต่ขึ้นมาหน่อยเดียวซื่อๆ เนาะ บ่พอกินเนาะ บรรยากาศในตองซอยนี่ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะ ชมวิวไปเนาะ นี่ในบ้านของข้อยเองเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่แม่ก็ไปพุ้นแหละเนาะ นางแม่ไปเนาะ เขาปลูกอันน่ะหมากไม้ไว้บักหลายเนาะ นี่ นี่หมากนี่ เผ่าอาข่าเขาเอิ้นว่าสีวุงเนาะ แต่ว่าภาษาลาวเอิ้นว่าหมากไข่เนาะ นี่เนาะ นี่หมากไข่มีบักหลายเนาะ นี่ เป็นแนวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังกินบ่ได้เทื่อเนาะ มันอ่อนอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ ลองกินเบิ่งว่าเป็นแนวใด รสชาติมันจะขมหน่อยหนึ่งเนาะ หวานๆ แล้วก็ขมหน่อยหนึ่งเนาะ เวลาสุกแล้วมันหวานเด้ นี่ฮอดแล้ว ฮอดตู้ของพ่อเฒ่าแล้วเนาะ นี่พ่อเฒ่าเลี้ยงเป็ดไก่บักหลายเนาะ ตัวไก่หั้นนะเขาเลี้ยงไว้ประมาณ 200 ปลายตัวพุ้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีลูกน้อยเนาะ นี่ ลูกน้อยที่เขาเลี้ยงไว้ก็ฮอดอยู่เนาะ 100 โตพุ้นแหละเนาะ นี่ ถ้าใครต้องการก็ถามหามาได้เนาะ นี่ ถ้าใครต้องการก็มาเอาก็ได้เนาะ ปลูกหมากไม้มันยังบักหลายเนาะ นี่ หมากหุ่งมันยังก็มีเนาะ นี่หมากมี่ยังของเขาปลูกไว้บักหลายเนาะ นี่กกหมากมี่ก็อยู่พุ้นเนาะ นี่กกหมากมี่ยังน้อยได้ แต่ว่ามันออกหมากแล้วเนาะ นี่หมากไม้ นี่มีหมากเลยเด้อพี่น้อง ບໍ່ດົນເນາະ ຊິໄດ້ກິນແລ້ວເນາະ ນີ້ກໍເນາະ. ນີ້ ກົດມັນໜ້ອຍໆຊື່ໆເນາະ ແຕ່ວ່າອອກໝາກແລ້ວເນາະ ເປັນໝາກແລ້ວ. ນີ້ພໍ່ເຖົ້າຍັງລ້ອງຮົ້ວຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ໄປເບິ່ງເນາະ ໜໍ່ປາຍັງ ພໍ່ເຖົ້ານະ ຂຸດໜໍ່ປາມັນຍັງໄວ້ບັກຫຼາຍເນາະ. ນີ້ມີໜໍ່ປາເນາະ ຢູ່ເທິງນີ້ເນາະ. ນີ້ຂອງພໍ່ເຖົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງ ຄັນໄປທາງນັ້ນກໍພໍ່ເຖົ້າລ້ອງຮົ້ວຢູ່ເນາະ. ນີ້ ເປັນແນວໃດກໍຈັກໜ້ອຍອັນນ່າ ໄປຮອດຢູ່ສວນນາງມານແລ້ວກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີວ່າໝາກໄມ້ ໝາກມັນເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວ ເວລາເອົາແກ່ງມາອອກນະ ເອົາອອກແນວໃດຫັ້ນນະ ຂ້ອຍບອກໃຫ້ເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ຍ ໄປໃສມາໃສບໍ່ຍາກ ບໍ່ອຶດບໍ່ຢາກເນາະ ຊິໄດ້ກິນໜໍ່ຂົມເນາະ. ນີ້ຢູ່ນີ້ກໍມີໜໍ່ຂົມບັກຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ນີ້ຢູ່ກາງທາງເລີຍເນາະ. ນີ້ບັກໃຫຍ່ ນີ້ລາວກໍແບກ ນີ້ຢູ່ເທິງພີ້ກໍຍັງມີ. ໂອ້ ບໍ່ມີໃຜມາຫາຮູ້ເລີຍມື້ນີ້ນະ. ນີ້ ນີ້ບັກຫຼາຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ນີ້ຢູ່ນີ້ເດ້. ແມ່ບອກວ່າໃຫ້ຕັກເອົານະ ໄມ້ ແລ້ວກໍຂຸດໜໍ່ນີ້ເອົາວ່າ. ນີ້ ຂະໜາດຢູ່ກາງທາງຍັງມີນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ທາງທີ່ເຮົາຜ່ານໄປຜ່ານມາໄດ້ນີ້ນະ. ນີ້ ນີ້ເຮົາຍ່າງໄປມາຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ນີ້ກໍຍັງມີນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມີສີ່ຫ້າອັນພຸ້ນເນາະ. ນີ້ ບັກໃຫຍ່ເນາະນີ້ເນາະ ເບິ່ງກໍຄືຊິໃຫຍ່ສຸດແລ້ວເນາະນີ້ເນາະ. ນີ້ຄັບ ໂຕນີ້ຄືຊິໃຫຍ່ສຸດແລ້ວເນາະ. ນີ້ ບໍ່ມີໃຜມາຫາເລີຍມື້ນີ້ນະ ເບິ່ງກ່ອນ. ນີ້ ດຽວນີ້ແມ່ກໍເລີ່ມຂຸດແລ້ວເນາະ ເລີ່ມຂຸດເອົາເນາະ. ຈັກໜ້ອຍຂຸດອອກມາແລ້ວເປັນແນວໃດຊິໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ນີ້ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະເລິກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ບັກຫຼາຍເນາະ. ມື້ນີ້ເບິ່ງຄືວ່າບໍ່ມີຄົນມາຫາເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ປາໂທ້ ເບິ່ງ ຄັນໄປທາງຫຼັງກໍຍັງມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໃຫຍ່ສຸດເລີຍເນາະ. ຮັງນີ້ຄືຊິໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນແນວນີ້ນະ. ບອກວ່າພາໄປເບິ່ງອັນນ່າ ຊ່ວງນາງມານສຸດທ້າຍມາ. ປາໂທ້ ໄປເບິ່ງທາງໃດກໍມີເນາະ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ຢາກປະໄວ້ເນາະ. ຂຸດເອົາກ່ອນເນາະ ຈັກໜ້ອຍຊິຖ່າຍເບິ່ງທາງຫຼັງເນາະ. ນີ້ຂຸດເອົາໜໍ່ກ່ອນເນາະ. ນີ້ ບາດນີ້ກໍຂຸດແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ ງາມຫຼາຍເນາະ. ນີ້ເອົາໄມ້ນີ້ຂຸດເອົາເນາະ. ນີ້ ບໍ່ໄດ້ມາເພື່ອມາຫາໜໍ່ເນາະມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າມັນເຫັນແລ້ວກໍແບບບໍ່ຢາກປະໄວ້ນະ. ດຽວເອົາກັບໄປບ້າງ ນີ້ ເອົາອັນນີ້ກັບໄປບ້າງ ຈີ່ກິນເອົາ. ນີ້ໃຫຍ່ແຮງເນາະ ນີ້ໃຫຍ່ເນາະ ງາມຫຼາຍເນາະ. ນີ້ แม่บอกว่าสิไปเอาหมากหุ่งก่อนเนาะ คือว่าอยากน้ำแห้งเนาะ ดื่มน้ำก่อนเนาะ มาด้วยค่ะเด้อเนี่ย แม่เฮาปุดหมากหุ่งยังไว้บักหลาย ครอบครัวใดมีงานดองบ่ หรือว่ามีงานหยังต่างๆ ก็เขามักมาเอาหมากหุ่งเนาะ หมากหุ่งอันเดี๋ยวนี้แม่ปุดไว้ได้ 2-3 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เริ่มอันน่ะ ที่ตายหมดแล้วเนาะ นี่พุ่น สีเหลืองๆ ไว้ในพุ่นนะ นี่สุกดีเด้อพี่น้อง นี่มีบักหลายเนาะ เบิ่งไว้ทางใดก็มีบักหลายเนาะ นี่ แม่ก็บอกว่าเอาหมากหุ่งนี่กลับไปบังเนาะ ไปให้พี่น้องกินเนาะ นี่ มื้อนี้บ่มีตากล้องเด้เนาะ นี่ข้อยสิเอามือเบื้องเดียวหาบเอาเนาะ แม่บอกว่าบ่กล้า บ่ต้องหาบเลย นี่บ่แพ้เนาะ มันใหญ่โพดเนาะ ตกไปแล้วเนาะ มันแฮงเนาะ มันใหญ่โพดเนาะ นี่ ตกมาแล้วเป็นที่เฮียห้อยเนาะ ได้สองหน่วยแล้ว อ๋อ นี่ ตกมาก็แบบมันสูงหน่อยหนึ่งแล้วก็มันแตกเนาะ นี่ ไปเอาหมากก่อนเนาะ ป้า ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 1 กิโลปลายพุ่นแหละเนาะ เบิ่งก่อน 1 กิโลปลายแหละเนาะ ใหญ่เนาะ เห็นมา เดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่ไปเก็บเอาหมากก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้กินอันน่ะ พากินหมากหุ่งเนาะ นี่แซ่บหลายเนาะ งายไปท่องเช้าเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไปเก็บเอาหมากก่อนเนาะ ไปนี่เนาะ เป็น เก็บให้เบิ่งเดี๋ยวนี้เป็นอันนี้เนาะ เวลาเด็ดเอาหมากมันน่ะเป็นอันนี้เนาะ นี่หมากมันเป็นอันนี้นะ หมากที่ว่าเป็นอันนี้หั่นนะ อันนี้แบบว่าบ่เป็นเอาเนาะ ทางในมันบ่มีหยังเนาะนี่เนาะ เป็นอันนี้บ่มีเอา แต่นี่เป็นอันนี้จึงเอาได้เนาะ นี่มันแตกแบบนี้ไว้จึงเอาได้เนาะ บ่แม่นในตัวที่คือตัวนี้นะ บ่เป็นเอาเนาะ Aqma uqjeq nymr jawf geur heu geur la pyav-anr nae aqma. Maqpav nyi tae nymr jav-eu.
ນີ້ແມ່ກໍເກັບເອົາຢູ່ທາງໜ້າເຮົາເນາະ. ນີ້ແມ່ກໍເກັບເອົາຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍແບບວ່າ ໝາກນີ້ກໍແບບເຮົາເອົາໄປໄຂ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ນະ ຊິໄດ້ເອົາໂຕຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ແກ່ນຢູ່ໃນຫັ້ນໄດ້ໄປໄຂ່ນະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເອົານີ້ ຈັບນີ້ໄປໄຂ່ ບໍ່ແມ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊິໄດ້ເອົາແກ່ນມັນອອກ ແລ້ວເອົາແກ່ນມັນໄປໄຂ່ເນາະ. ຊິໄດ້ຕາກແບກອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວກໍແບກໃຫ້ແຫ້ງ ແລ້ວກໍມັນເອົາໄມ້ສັນທັກໃຫ້ມັນແຕກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຈຶ່ງເອົາອອກເນາະ ງ່າຍນະເນາະ. ນີ້ພໍຂຶ້ນມານະ ຢູ່ເທິງນີ້ ມາເກັບເອົາຢູ່ເທິງນີ້ແລ້ວ ບໍ່ເຫັນມີໝາກເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ເຂດນີ້ມີໂຕໜູບັກຫຼາຍເນາະ ໂຕໜູມາກິນໝາກນີ້ນະ. ນີ້ໂຕໜູ ໂຕໜູບໍ ຫຼືວ່າໂຕກະຮອກແມ່ນຕ່າງໆຫັ້ນນະ ມາກິນອັນນ່າ ໜັງໝານຂອງເຮົາຫັ້ນນະ. ນີ້ ເປືອມັນເຕັມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີໝາກເລີຍເນາະນີ້ເນາະ. ນີ້ ຍໍມັນກໍໂຕໜູຫັ້ນນະ ກັດໃຫ້ມັນຄາກແລ້ວມັນຕາຍໝົດແລ້ວເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໂຕໜູຫຼືວ່າກະຮອກຫຍັງເຮົາກໍຍັງບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ. ນີ້ປະມານນີ້ເນາະ ປາ ກິນໝົດເລີຍບໍ່ເຫຼືອເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງຄືກໍຄືຊິແມ່ນກະຮອກເນາະ. ນີ້ ບໍ່ເຫຼືອແມ່ນຫຍັງເລີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ເກັບເອົາເລີຍເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ມີແຕ່ວ່າປູດໄວ້ເພື່ອໃຫ້ໂຕໜູຊື່ເນາະ. ນີ້ນະ ເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ໂຕໜູຈຸນີ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍ. ກະໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະ ບໍ່ຮອດເປົາເນາະ ເຄິ່ງເປົາຊື່ເນາະ ບໍ່ຮອດເປົາເນາະ. ນີ້ໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ນີ້ໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ເຄິ່ງເປົາເນາະ ຍັງບໍ່ຮອດເປົາເທື່ອເນາະ ເຄິ່ງເປົາ. ນີ້ເຮົາກະອັນນ່າ ເກັບອັນນ່າ ໝາກອັນນ່າ ໜັງມັນເຮົາກໍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ກໍແບກມາເກັບເອົາໝາກຫອຍ ຫຼືວ່າໝາກຫຍັງວະ ໝາກນີ້ຂົມໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ໝາກຫອຍຂົມເນາະ. ຊິມາເກັບເອົາໝາກນີ້ໄປເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ມີຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າໝາກນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະນ້ອຍເນາະ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ມັກກິນຂົມນະແຊບເນາະ ແຕ່ວ່າສຳລັບຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍມັກປານໃດເນາະ. ນີ້ກໍມີຫຼາຍເນາະ ມີຫຼາຍເນາະ ໝາກນີ້ກໍ ຖ້າບໍ່ເບິ່ງດີໆແລ້ວແມ່ນບໍ່ເຫັນເລີຍນີ້ນະ ຕ້ອງຊອກເບິ່ງດີໆກ່ອນເນາະ. ດີໆແລ້ວມີຫຼາຍເນາະ ໝາກມີຫຼາຍເນາະ. ນີ້ເບິ່ງຄືວ່າເປັນຕາຢາກ ເປັນຕາແຊບເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍຢາກກິນເນາະຂ້ອຍນະ. ນີ້ຍັງມີຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງມີຫຼາຍເດີ.
พอดีอันน่ะ เก็บเอาหมากอีหยังแล้ว แล้วก็เก็บผักอีกหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ แม่ขึ้นไปเก็บเอาผักเนาะ ผักนี่แซ่บหลายเนาะ แบบแกงใส่กับหน่อหยังก็แซ่บเนาะ แกงใส่กับหน่อขมก็แซ่บได้นี่นะ นี่ ก็มีหลายเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่ส่ำนี้เนาะ ถ้าหากไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเด้อ